สวัสดีครับเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่วันนี้ แก่ผู้หญิงขับเรือนั่งนะครับวันนี้แหมสบายใจจริงๆครับวันนี้ ออกมาป่าแถวริมริมปากน้ำเกือบจะใกล้ถึงข้อหอยนะครับแต่ก็กลับมาแล้วก่อนไม่กล้าเข้าไปนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ นั่งสบายครับวันนี้สบายครับมีคนขับไปนั่งครับวันนี้ <laughs> เขาเรียกว่าผู้หญิงไม่ใช่ยิงเรือนะครับ ผู้หญิงขับเรือครับวันนี้ ถ้ายิงเรือก็เรือทะลุได้กลับได้ว่ายน้ำกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกลำนะครับอยู่ปากอ่าว พ่อกับน้องชาย ขี่ออกไปเที่ยว เดี๋ยวก็กลับมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพอะไรสวยๆนะครับก็จะ ถ่ายให้ดูอีกนะครับ แม่บ้านขับเองครับวันนี้ครับ ผู้ชายไม่ต้องนักเลงจัดเองครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมากันคลื่นมันจะมันจะมีคลื่นซ้อนเธออย่าตกใจนะมันจะมีคลื่นซ้อนมา มันจะมีคลื่นซ้อนมาเธอไอ้เกรงแขนได้ปกติ เกรงแขนได้ปกติเดี๋ยวคลื่นจะมาแล้วเห็นไหมมันจะลอยอยู่นิดนึงมันจะแฉอยู่นิดนึง บรรยากาศบนหลังคาเรือครับ ไททานิกไททานิก เร่งอีกเร่งอีก